อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี เริ่มต้นปีใหม่ด้วยปีมะเส็งกันแล้ว สายดื่มสายตี้ก็อย่าลืมหาสิ่งดีๆ เพื่อเสริมโชคลาภเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองด้วยนะ วันนี้ Khunlo Story มีสามไม้มงคล ที่จะช่วยเสริมโชคลาภเรียกเงินทอง ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย รวมถึงหน้าที่การงาน และสร้างความสงบสุขให้แก่ผู้ปลูกและทุกคนในครอบครัว เพื่อเป็นการต้อนรับปีมะเส็งที่ดี เราก็มอบไม้มงคลให้แก่คนที่เรารักเป็นของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นต้นว่านหางจระเข้ต้นลิ้นมังกร หรือที่เรียกอีกชื่อว่าต้นดาบพระอินทร์หรือจะเป็นต้นงาช้าง เพื่อเป็นการมอบสิ่งดีๆให้แก่คนที่เรารักตั้งแต่ต้นปี เรามาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยดีกว่า ต้นว่านหางจระเข้เชื่อว่าพูดชื่อมาทุกคนก็คงจะรู้จักกันดี เพราะเขามีความโดดเด่นในเรื่องสรรพคุณทางยา แต่รู้กันไหมว่าว่านหางจระเข้จัดเป็นไม้ฟอกอากาศและไม้มงคล ดีต่อฮวงจุ้ย ซึ่งถ้าจัดวางถูกที่ถูกทางโดยเฉพาะทิศเหนือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเติบโตในหน้าที่การงานและความมั่งคั่ง และยังช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ ช่วยส่งเสริมดวงฮวงจุ้ยให้กับคุณได้ ไม้มงคลผ่านไปหนึ่งชนิดแล้ว ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่ายังไม่ตอบโจทย์ เรามาดูไม้มงคลต้นต่อไป ต้นลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกร จัดเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งชนิดที่คนนิยมปลูก ต้นลิ้นมังกรมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแอฟริกา มีใบเรียวยาวสีเขียวเข้ม แต่ด้วยใบที่เรียวยาวและสีเข้มนี่แหละ จึงเป็นที่มาของชื่อคำว่าลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกร เป็นไม้ประดับและไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งชนิด ที่ทาง Khunlo Story แนะนำให้เพื่อนๆปลูกกัน เนื่องจากเป็นไม้ฟอกอากาศ สามารถดูดซึมสารพิษในอากาศได้ แถมยังปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืน จึงเหมาะแก่การปลูกในห้องนอนเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องความเชื่อด้วยใบของต้นลิ้นมังกร มีความเรียวยาวคล้ายกับหอกของพระอินทร์ จึงมีความเชื่อว่าบ้านไหนที่ปลูกต้นลิ้นมังกร จะช่วยป้องกันภัยอันตรายจากภายนอก ไม่ให้เข้ามาทำอันตรายต่อผู้ปลูกและคนภายในครอบครัวได้ ผ่านไม้มงคลมาสองชนิดแล้ว เพื่อนๆเริ่มมีไม้มงคลในใจกันบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายังเราไปดูไม้มงคลชนิดที่สามกันต่อเลยดีกว่า ต้นงาช้างหรือว่านงาช้าง เป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นลิ้นมังกร มีถิ่นกำเนิดทางแอฟริกาใต้ มีลำต้นใต้ดินไม่มีใบ ลำต้นสีเขียวโผล่ขึ้นมาจากดินรูปร่างลักษณะคล้ายกับงาช้าง ว่านงาช้าง ถือเป็นพันไม้อีกหนึ่งชนิดที่คนนิยมนำมาปลูกกันมาก เนื่องจากเป็นพืชที่ไม่ต้องการดูแลมาก แถมยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วย ส่วนในเรื่องความเชื่อของคนไทย ว่านงาช้าง เป็นว่านมหานิยมที่คนนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับกันมาก เนื่องจากมีรูปทรงที่แปลกตา ดอกออกสวย และยังเชื่อกันว่าหากปลูกว่านงาช้างไว้ จะช่วยเสริมโชคลาภ เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ช่วยให้ทำมาค้าขายขึ้น ค้าขายร่ำรวย นี่คือสามไม้มงคล ลองเอาไปปลูก หรือนำไปส่งมอบให้กับคนที่คุณรักกันนะ